ท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ บี บี เอส แอล Show
Wanna be that, niggas wanna see that. But I got an Aggie, cause I win the gold like Gabby. When I'm walking down the street, they say,
ผู้เชิญป้ายธงแปรเปครับนายณัฐวัฒน์นายกสิเดชและนายจงโนนายกรกฎครับจากนักเรียนโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย และทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันครับ ลีกอาชีพปีล่าสุดค้างคาวอมตะ ผู้ถือป้ายสโมสรทิวเจริญอักษรครับน้องพิริยาพุทธยา นักเรียนชั้นม ห้า ป้ายโมโนครับน้องสุริพรแป้เอี้ยวเปิดสนามวันนี้ครับ ผู้ถือป้ายทีมสโมสรไฮเทคนางสาวกนกวรรณจันทรวิชัยน้องเฟิร์น ผู้ถือป้ายนครปฐมแมนโค้ชครับนางสาวชลดารุ่งรุ่นน้องหนึ่งครับ นักเรียนจากโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย
กันอยู่ณที่นี้ ขอขอบพระคุณท่านประธานที่ให้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีจัดการแข่งขันวันนี้ การแข่งขันบาสเกตบอลไทยแลนด์ซุปเปอร์ลีกได้จัดการแข่งขันขึ้นเป็นครั้งแรก โดยความร่วมมือของบริษัทธุรกิจจำกัด ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศสโมสรไฮเทคและสโมสรนคร
เดอร์จำกัดมหาชน คุณวิชาโพธิปักษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด บริษัท ที โอ เอ เพน ประเทศไทยจำกัด คุณพิพัฒน์พัฒชุน ฝ่ายโปรดักชั่น บริษัทที่น่าติดตามและให้กำลังใจเป็น
ท่านประธานพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรตินะครับขอเชิญลุงวีครับมาดามโจ้นะครับ พี่ราเชลนะครับอาจารย์สาโรจน์ สาม สอง หนึ่ง ที่สุดนะครับมีเงินรางวัลรวมกว่าสี่ล้านบาทเริ่มการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วใช้ห้าสนามครับนะฮะของแมนโค้ช ใช้เป็น แมนโค้ชครับทีมมาบอลเขาได้ก่อน ทางน้ำเงินนี่คือผู้รักษา พงศ์ นรงค์พันธ์ แรกครับ อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับใครที่เขียนใบโหวตไว้นะครับว่าที่ทายผลว่าโอ้โหลูกนี้สองคะแนนครับ